ไอ้เบอร์ลัก
เรื่องนะ
แฟนผมไอ้ติ๊บมึงยังใช้เบอร์เดิมอยู่ปะวะ
ไอ้หลอไอ้หล่อข้ามวันนี้เหรอ
เออเริ่มเลยพี่แล้วเบอร์ไหนอะ
113เหรอ
เลขอะไร ลอง test ดิ
ไม่ตอนนี้พี่โทรมาผมว่ายน้ำหนีตำรวจอยู่
อ๋อใช่ปะ
ใช่มันกดรับไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
ว่าไง
เล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวเพื่อนรัก
สวิม
อ่ะ
ข้างใน
เรื่องเนี่ย
เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวเพื่อน
ต้องพูดต้องโอเคไปนั่ง แล้วทำไมต้องไปข้างในวะเพื่อนตอนนี้ไม่ได้หรอ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
ไอ้เผื่อมันลึกลับซับ
อ๋อมีคน
เออไม่รู้
ซ้อนไง
อ๋อ
กูอยากรู้ว่ามันมีเรื่องอะไร เพราะตอนแรกที่กูเข้าใจอ่ะคือเรื่องกล่องซ่อมเว้ยกล่อง
ไม่ใช่
ส้มกล่องส้ม
no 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 no
มันบับกันไม่ได้แทนดีนะนี่ใช่ปะ
เพราะกูมองว่าน้องน้องน้องทุกคนอ่ะ
ใช่ มัน บัฟจี้เรื่องไอ้เหี้ยนี่เรื่องเนี่ยที่กูกำลังจะเล่าตั้งแต่วันไทยเดนเล่าตั้งแต่รอบไทยเดนเล่า
อ่า
มันเนี่ยเด็
ยังไงตัว
คือกูอ่ะไม่รู้หรอกว่าไอ้ทาวเวอร์อ่ะมันรู้ว่าไอ้เรืองเป็นใครตั้งแต่ตอนไหนแต่ทีเนี้ยตั้งแต่ตอนรอบไทเดนอ่ะวันที่ไทเดนอ่ะมันจี้ไอ้เรือง
เออกับไอ้ทาวเวอร์
บอกก่อนว่ามึงรู้ใช่ไหมว่าเรืองแฟนเก่ามันคือใครถูกไหม
ไอ้บี้
อ่ะ
มีเหรอ
อ่ะแล้วตอนนี้มี่คือแฟนของไอ้ทาวเวอร์
ใช่เหรอ
หลังจากที่คบกับเรืองแล้วเลิกกันก็ไปคบกับทาวเวอร์
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นไอ้ทาวเวอร์ก็เริ่มจี้ไอ้เรืองเรื่อง มันจะมีคำพูดที่ว่าประมาณแบบ
ที่มันร้องเพลงเมื่อวานปะวะแฟนใหม่ไอ้เคียตู้ที่ผมยังไม่สลบผมได้ยินอยู่ที่มันร้องตรงร้านหน้ากากวะ
เออ ใช่ ใช่
กูว่าแล้ว
มันจะประเด็นที่มันจะเป็นประเด็นที่ว่ามันเอาความสัมพันธ์อ่ะของเก่าไอ้เรืองอ่ะมาพูด ประมาณว่าถ้ามึงดีเขาคงไม่ทิ้งมึงมาหากู
ผมปั๊มงี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
หรือว่าจะเป็นประมาณที่ อ่า มึงอะไรนะทำผิดแบบ ประมาณว่าไอ้เรือเป็นคนผิดอ่ะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เลิกลากันอ่ะเข้าใจปะ
อ่า
จี้เรื่องการเลิกกันอ่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เรื่องความสัมพันธ์ ไอ้เรื่องมันก็ได้สวนกลับไปเรื่องว่าแบบแดกของเหลือมัน แต่ที่กูมองเนี่ยว่าแล้วใครเป็นคนเริ่มเพราะมึงเองหรือเปล่าที่แบบเป็นคนเริ่มเรื่องความสัมพันธ์มาจี้ไอ้เรื่องอ่ะถูกไหมล่ะอยู่ไอ้เรื่องมันจะไปพูดก็ไม่ถูกไอ้เรื่องไม่
เออ
เพราะ
ได้ไอ้เรื่องไม่ก่ออยู่แล้วอ่ะ
ว่าในมุ มกูคิดว่าเรืองก็น่าจะให้เกียรติมีเว้ย
ใช่กูก็ถึงบอกไงว่าการบัฟอย่างนั้นอ่ะตั้งแต่ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะบัฟสวนใส่ไอ้เรื่องมาคือการไม่ให้เกียรติแฟนมึงนะทีเนี้ย ว่าแบบมึงเหมือนมึงด่าผู้หญิงแล้วเสร็จแล้วเพื่อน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 ในแก๊งมันอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ ก็บัฟไปเรื่องสนุกปากเข้าใจปะ
ไอ้เฮียอันนี้แม่ง เฮียมากเลยด้วยกูบอกให้ไอ้สัตว์
บอกแล้ว กูบอกแล้วมัน
เออ
ไม่ได้ให้เกียรติผู้หญิงแล้ว
เย็ดแม่แม่งไม่ควรที่จะมาบัฟพ่อมึงเขาเรียกว่ามีแบบนี้ไม่เรียกว่าบัฟไอ้สัตว์
กูบอกแล้วกูถึงบอกไงว่าเนี่ยมันจี้เหี้ยเรื่องเพราะอันนี้แหละ ทุกคนที่จี้
ไม่คือ เอาง่ายคือมึงรู้ไหมว่าเรื่องเนี้ยกูไม่รู้เลยเว้ยพอเพิ่งมารู้จากมึงเนี่ยที่มึงพูดเนี่ย
เอ อ เรื่องเหี้ยเนี่ย ไม่ใช่แค่เหี้ยนั่นจี้คนเดียวแล้วนะตอนเนี้ยจี้กันเกือบทั้งแก๊งจี้เหี้ยเรื่องเนี่ย
ไม่มันมองว่าเป็นเรื่องสนุกไงพวก
ใช่
สนุก
มัน
เป็นเรื่องสนุก
ปากมันไอ้
ทุเรศจัดไอ้เหี้ย
ปากแต่
เหี้ย
ก็เอามาเป็นเรื่องสนุกปาก
มันลืมไปว่าคนที่มองเข้ามาพวกกูไม่ได้อะไรหรอกไอ้เรื่องไม่ได้เสียหายเหี้ยเลยคนที่เสียหายอ่ะแฟนมัน แค่นี้เอง
ไม่ไอสัตว์แต่อีกเรื่องหนึ่งด้วยกูจะบอกให้ด้วยมึงอย่าใช้คำว่า
เออ
NTR บัฟถูกจุดไอสัตว์อันนี้ไม่ได้ถูกจุดนะไอเหี้ยกูบอกให้
เออมันไม่ได้ถูกจุดกูบอก
รออะไรอ่ะ
มันไม่สมควรไอสัตว์
แล้วมันไม่ได้ถูกจุด มันเอาเรื่องความสัมพันธ์กูถึงบอกไงมันเรื่องความสัมพันธ์เว้ยมันไม่ควรเอามาบัฟเว้ย
ไม่มัน ไม่ส่วนใหญ่มัน ไม่ได้เป็นคำบัฟหรอกเอาตัวมันจี้มากกว่าเฉยๆ
เออ
มันเป็นแบบนี้มานานแล้วที่มันเอาชอบเอาเรื่องที่แบบพูดตรงเรื่องที่ไม่ควรพูดมาพูดเลย
ชอบมาบอกว่าไอ้เฮียนั่นแบบจี้เก่งเก่งดิเฮียมึงเอาเรื่องแบบนี้มาจี้อ่ะ
มันเอาเรื่องที่ไม่ควรพูดมาพูดไงมันก็ต้อง
เออ
เออ
ใช้คำว่าเก่งแหละมันไม่ใช่หรอก
เนี่ย
มันควร
ถาม
ได้
มันก็
จัดไอ้เหี้ย
ว่าได้ไหม
ไอ้เหี้ยเก่ง
ว่าเนี่ยแหละ
ทุเรศ
มากไอสัตว์อย่างเงี้ยชอบ
มันมี
ไม่ถามว่าได้ไหมมันก็ทำได้แต่มันแค่น่าเกลียดเฉยๆ
ได้
ใช่มันน่าเกลียด
แต่เราอย่าไปซีไว้ มันเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรียกเอกลักษณ์ของแก๊งเขาไปแล้วมันก็เลยแบบ
ใช่ คือมัน จี้ไม่ว่าหรอกไอ้เหี้ยจี้เรื่องไม่จริงแค่นี้
ไอ้เหี้ยเอาจริงมันเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับไอ้นี่เลยนี่เลยบอกให้ไอ้สัตว์แบบเนี้ยพอกูมารู้แล้วกูเลยแบบเฮ้ยเหี้ยมัน
เออ ถ้าถูก ใช่ปะล่ะ เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วทำไมน้องกูไม่พูดเลยเลยวะ
ที่เรื่องไม่พูดกูบอกให้ไอ้เรื่อง safe นะ
พี่เรืองมันเป็นคนไม่อะไรกับเรื่องพวกนี้ใช่พี่เรืองมันเอาตรงพวกเราให้เกียรติกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเว้ยมันไม่ควร
ไอ้เรื่อง safe ผู้หญิงนะกูบอกก่อนนะ ไอ้เรื่อง save ผู้หญิงนะกูบอกก่อนมันเลยไม่สาด
เย็ดแม่แม่งโคตรกูบอกเลยไอ้เหี้ยแบบนี้เหี้ยนะเว้ยไอ้สัตว์
ไม่ถ้าพูดตรงเวลาเราบัฟใครเราบัฟแค่เรื่องที่มันเป็นเรื่องของพวกมันเว้ยเราไม่เคยเอาเรื่องคนอื่นมาบัฟเว้ย
อืม เรามันไม่ได้มีบุคคลที่สามเข้ามา
มันเป็นแบบนี้ ใช่ใช่เราบัฟกันแบบนี้อยู่แล้วเว้ย
มันแบบทุเรศเว้ยไอ้เหี้ยอันเนี้ย
แต่ถ้าเขาจะบัฟเรื่องคนอื่นไม่ไอเรื่องมันบัฟเรื่องคนอื่นมันเป็นมาตั้งแต่ตอนที่ผมโดนพวกมันบัฟแล้วผมเลยเฉยๆเว้ย
อืม
ที่ชอบเอาเรื่องคนอื่นมาพูดอะแต่ผมสนุก
ใช่ใช่
อ๋อสนุกปากไอ้เหี้ยนี่พวกเหี้ยนี่
กับเรื่องพวก
มันสนุก
สนุกปากเกินไอ้
ใช่
สนุก
สัตว์
ผมสนุกกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไง
เพราะว่ามันกูรู้อยู่ทำไมมันถึงจี้เพราะว่าเรื่องไอเรื่องเนี่ยมัน เอาง่ายอ่ะไอเรื่องมันสนุกกับชีวิตเว้ยจนมันมีเรื่องเนี้ย เข้าใจปะเวลามันเลิกลากันอ่ะมันก็ต้องเศร้าเว้ย มันก็เลยจี้เรื่องเศร้าๆใส่เหี้ยเรื่อง บอกให้
ไอ้เหี้ยสนุกปากอย่างเงี้ยไม่ควรไม่สมควรเลยกู
ไอเรื่องมันไม่มีอะไรจี้
เหี้ยตีไทยเดนแล้วอยู่มาเอามา
บอกให้แม่ไอ้สัตว์
เอาอันนี้มาจี้เหรอวะโคตรทุเรศชิบหายเลย
ใช่มันตั้งแต่ไทยเดย์แล้วแต่ไอเรื่องอ่ะมันกูบอกแล้วว่ากูบอกไอเรื่องแล้วว่าตรงเนี้ยอย่าเป็นประเด็นนะเพื่อน แบบพยายามแบบอย่างน้อยหลีกเลี่ยงก็คือแบบไทเดนเราเอาในจบในไทเดนกิจกรรม แค่นั้นเอง
ไม่แล้วอย่า
เพราะว่า
ไม่
มาใช้แล้ว
เฮ้ยมันไม่
เอาตรงนะ
ไม่แล้ว
มีอาชีพเหี้ย
ถ้าพี่เรืองมันเป็นแบบเมื่อก่อนอะบ้าไปแล้วผมบอกเลย
ไม่แล้ว
เออไอเรื่อง
แล้วกูบอกเลยนะเว้ย
เริ่ม
มันไม่ใช่แบบ
ไอ้เหี้ย
ระแวง
เมื่อก่อนเนี่ย
แล้วอย่ามาพูดอ้างนู่นอ้างนี่นะไอ้เหี้ยอย่ามางอแงอย่างนี้นะทำตัวเองนะเนี่ยกูบอกให้เลยแบบเนี้ยเรื่องแบบเนี้ย
ขึ้นเยอะ
กูถึงบอกมันโจหัวมาหลายหัวแล้วเว้ยมันโจหัวตั้งแต่เรื่องคาตีนจนมาเรื่องเอ้ยมันตั้งแต่บัฟไอเรื่องจนคาตีนมันแบบหลายเรื่องเว้ย บอกแล้วว่าแบบว่ามันไม่อยากปรับเรื่องไอ้เหี้ยพวกเนี้ย นั่นเอง แต่ถ้ามึงศาสตร์มาพวกกูก็ศาสตร์กลับแค่นั้นเอง
ไอ้เหี้ย มันไม่ใช่เรื่องเว้ยเราให้เกียรติกูมองว่ากูให้เกียรติพวกมึงมาตลอดแต่ทำไมพวกมึงไม่ให้เกียรติพวกกูเลยวะแบบเนี้ยแบบนี้ไม่ใช่แน่สัตว์
เออ กูพูดนะเว้ยว่าถ้าเกิดมันบอกว่าเรื่องไปจี้มันก่อน มึงเข้าใจคำว่าจี้ของเรื่องปะเรื่องไม่จี้เรื่องนี้ เรื่องอาจจะจี้เรื่องอื่น
ไม่ ไม่สุดท้ายแล้วอ่ะมันคือ
แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยยกเรื่องอื่นเข้ามาจี้
ข้างในเว้ยแล้วมันคือข้างในแล้วมันคือมันไม่ใช่บุคคลมันเป็นเรื่อง
เออ
รอเหี้ยอะไรล่ะ
มึงกับกูไอ้เหี้ยแต่นี้มันไม่ถูกต้องไอ้สัตว์
เออ
อันนี้มัน
รออะไรอ่ะกูบอกแล้ว
ก็มองว่าเป็นเรื่องข้าง
ไอ้เหี้ยนี่มันคืออันนี้คือความเป็นคนนี่เหี้ย
ไม่มันก็จี้เรื่องข้างในมันก็ไม่ได้จี้เรื่องข้างนอกพี่เพราะว่าเขาคบกันก็คบกันในไอซีมัน
เออ มันก็คบกันในไอซีด้วยไงถูกปะล่ะ
ก็พูดได้มันก็พูดได้
เข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงว่ามันไม่ควรที่จะแบบมันไม่ควรพูดไอ้สัตว์
มันแค่เป็นไม่ควรพูดเฉย โอ้แต่พี่ห้ามเลือกควรไม่ควรกับคนบางคนไม่ได้หรอกมันอยู่ที่คน
แหละมันประมาณนั้นไหม
เนี่ยกูไม่ชอบเลยแบบเนี้ยอันนี้พูดตรงๆเลย
แต่มันเลยเป็นชนวนเพื่อนอืม
ทุเรศอะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ในมุมมองกูนะเว้ยแม่งเหมือนเอาเรื่องอดีตของคนที่แบบว่าเขา
เอาทุเรศทุเรศ
ใช่
เคยพลาดมาแล้วแบบมึงเอาเรื่องอดีตมาพูดสนุก
แต่ว่าเคยพลาดพี่แบบพี่เรื่องมันก็ไม่ได้พลาด
แบบว่าไม่
เออ
นะคน
ได้พลาดหมายถึงว่าแบบว่า
เออใช่
คบกันเลิกกันเป็นเรื่องปกติ
คือ
เออ
แค่ไม่
มันเป็นเรื่อง
มันเรื่องปกติ
ควรเอามาพูดเฉย
คือที่กูจะบอกที่กูจะสื่อประมาณว่าเหมือนมึงเอาเรื่องอดีตของคนอื่นมาล้อเล่นนะไอ้เหี้ย
เว้ย แต่มึงไม่น่าแบบไม่น่าใช่ไม่น่าพูดมันคล้ายๆกับการที่สมมติว่าไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมีแฟนแล้วเลิกกับแฟนแล้วมึงได้ไอ้เหี้ยนั่นมาเป็นแฟนแล้วมึงเดินผ่านหน้าแล้วมึงก็ล้อมันอ่ะ
มันไม่ใช่เว้ยไอ้เหี้ย
มาเอาเรื่อง
อย่างนั้นอ่ะ
อืม
แก๊งเก่าเก่าผมมาพูดอะ
เออมันไม่ใช่มัน คือเรื่องแบบมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟดี
ไอ้เรื่องแก๊งเก่า
ไอ้เรื่อง
กว่าความ
ของมึง
แก๊งเก่า
สัมพันธ์อ่ะ
มันจี้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ
อ่ะมันไม่ เป็นไรเว้ยไม่เป็น
เออ
ไอ้จอนมึงอย่าไปซี
เรื่องปกติเว้ย
มันจี้อยู่แล้ว
เว้ยมัน
อันเนี้ยแต่นี่มันเรื่อง
เรื่องแก๊งอ่ะ
ใช่พี่
ของผู้หญิงอีกคนนึงเว้ยซึ่งมันไม่ควร
ใช่
เก็ตเทเก็ต
ไอ้สัตว์
เอาอย่างงี้ดีกว่ามันมีบุคคลที่สามดีกว่า
มึงอย่าไปมองเรื่องนั้นมันก็ขึ้น อย่าไปว่าเรื่องแก๊งถ้ามันจี้เรื่องแก๊งเก่ามันก็จี้เรื่องแก๊งเก่ามันก็เริ่มมาจากต่ำเหมือนกันทุกคนแหละไม่มีใครมาอยู่สูงเว้ยตลอดหรอก
เออ เออ
มึงอย่าไปซีเรื่องจี้เรื่องแก๊งเรื่องนู่นเรื่องนี่แต่ตอนนี้มึงก็อยู่สูงกว่ามันอยู่แล้วมึงจะไปซีทำไมอ่ะ
ใช่ครับพี่
พูดถึงบอก ไอ้เรื่องอ่ะไม่หลุดหรอกไอ้เรื่องอ่ะใจเย็นสุดแล้วกูบอกให้เนี่ยไอ้เรื่องมันใจเย็นเว้ย ไอ้เรื่องอ่ะกูจะบอกให้นะเว้ยคำบัฟไอ้เหี้ยเรื่องอ่ะคืออะไรรู้ปะตอนที่เหี้ยนั่นมาสาดมาใส่เรื่องอ่ะไอ้เรื่องบัฟกลับด้วยว่า
อืม
มึงรู้ความจริงอะไรบ้าง มึงมาถามกูนี่ถ้าอยากได้ความจริงเรื่องบัฟแค่นี้นะเว้ย
เหี้ยเฟี้ยวอ่ะ
ใช่
เรื่องมันยังไม่ด่าเลยเมื่อวานก็ตอนที่คุยตรงเลเวลมันก็ไม่พูดเลย
ใช่ไอ้เรื่องไม่ด่าไอ้เรื่องแค่ถามเลยว่ามึงรู้ความจริงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แค่ประมาณนี้เลย
มันยังอยู่เฉยๆเลย
แบบมึงอยากรู้ความจริงอะไรมึงมาถาม ว่าแบบ มึงรู้เรื่องจริงอะไรบ้างมึงตอบมาอะไรประมาณเนี้ยไอ้เรื่องอ่ะ คือแบบที่มันบัฟใส่ไอ้เหี้ยเรื่องอ่ะเหมือนไอ้เหี้ยเรื่องผิดทั้งหมดเว้ยไอ้เรื่องไอ้เหี้ยนั่นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
มองว่ามันเกินไปเว้ย
เออ
แค่นั้นเองมันเกินไป
ก็สนุกปากอะไอ้เหี้ยไม่คิดไงพวกคนฟังแม่งรู้สึกไงสัตว์
สนุกปากเฮีย
เลด
ไม่ได้งอแงนะอันนี้พูดตรงๆไม่ได้
มันจัดเลย ไม่มีใครงอแงหรอกไม่มีใครแบบเออ
พวกกูไม่ได้งอแงนะไอ้เหี้ยจริงๆ แต่กูแค่รู้สึกว่ามันดูสนุกปากไปหน่อยวะมึงทำไมเป็นมึงไม่ให้เกียรติน้องกูเลยอะ
คือแบบเหมือนมึงโดนแบบ เป็น feel ที่แบบเหมือนไอ้เหี้ยนั่นโดนจี้แล้วไม่รู้จะเอาไอ้เหี้ยอะไรจี้อ่ะก็เลยเอาเรื่องไอ้เหี้ยเนี่ยมาจี้ อยู่ในเลย ง่ายเลย คิดเหี้ยอะไรไม่ออกเอาเรื่องไอ้เหี้ยเนี่ยมาเลยจบ พวกน้องๆมันเลยไม่ยอมไงน้องๆไอ้เรื่องอ่ะ ไอ้เรื่องมันยอมไหมเดี๋ยวนี้มันยอมไง ไอ้โจไอ้แซมศาสตร์หมดอะไอ้พรเงี้ยมันศาสตร์ให้หมดอะ เรื่องเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยพูดแล้วเว้ย
เออใช่พักหลังมันไม่ค่อยพูดอะไรมากแล้ว
ใช่
โป่งไปโป่งแล้วโป่งโป่ง
เออมันปงเลยเหี้ย
โป่งแล้วโป่งแล้วโป่งแล้ว
ไอ้เหี้ยมันปงไอ้สัตว์
คือว่า สัตว์คนเคยเดินมาสุดทางแล้วมันโป่งแล้ว พอมันเดินทางนี้มาสุดแล้วไง
อืม แล้วเรื่องมันดีเว้ยมัน safe มันยัง safe อยู่แค่นั้นเองกูบอกให้มันยัง safe นู้นอยู่ มันเลยไม่อะไรขนาดนั้น
อืม
นะไอ้กาย
นี่ผมมาไม่ทันหรือเปล่า
ไอ้สัตว์พี่บอกแล้วว่าพี่ก็งงๆมันไม่ใช่เรื่องมึงอะมึงเข้าใจเหมือนพี่เว้ยคิดว่าเป็นเรื่องกล่องส้มเฉยๆใช่ปะ
ฮะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เว้ย
ทำไมมันมีเรื่องส่วนตัวเหรอ
ไอ้กายคิดว่าเรื่องกล่องซ่อมเหรอเรื่องไอ้โอ้ส่วนตัวเลยเรื่องไอ้เรื่องอะส่วนตัวอยู่แล้ว
ใช่มึงรู้ไหมว่ากูอ่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะส่วนหนึ่งกูคิดว่าเรื่องแค่กล่องส้มเว้ย
ยังไงวะ อันนี้เล่าได้ไหมแบบว่าเล่าตรงนี้ได้ไหม
ได้เล่าได้ก็เพิ่งเล่ามาเมื่อกี้
มัน เรื่องอะไรอ่ะ
เพิ่งคุยกัน
ไม่มันแค่มันเหมือนเป็นแค่กล่องซ่อมมันเป็นแค่เรื่องหนึ่งเรื่องที่แบบว่าเอา
เออ
ที่มันแค่ยกแค่มันยกเรื่องไปเฉยแค่มันยกเรื่องไปเฉยถูกไหม
ให้คนหาตีนคนไม่ใช่เพราะว่า คนหาตีนมาใส่กันอ่ะมันเอาเรื่องอะไรมาพูดก็ได้ไงแต่ลึกๆแล้วมันมีเรื่องอื่นอีกเยอะ
ใช่ ใช่ ใช่ถูก
แต่คำนี้ดีกว่า
อืม
ก็เลยเอาเรื่องที่มันจะเปิดแผลออกมาเลยไงอันเนี้ย
เหี้ย ทำไมมันดูลูกไม่ใช่มันดูไม่ลูกผู้ชายเลยวะไอ้เหี้ย
รู้ ไม่กูก็ไม่รู้ว่ามันเกลียดเหี้ยอะไรเรื่องทั้งหนามันถึงเอาเรื่องเหี้ยมาพูดตอนแรกกูยังคิดอยู่เลยนะว่ามันเกลียดไอ้เหี้ยอะไรขนาดนั้นมันถึง ดันด้นที่จะเอาเรื่องเหี้ยนี่ออกมาพูด ก็นั่นแหละมันสไตล์เขาเนอะ
เออ
เออสไตล์เขาอะไม่ใช่สไตล์เราอะไอ้เหี้ย มันไม่ save ใครเลยอะ แต่น้อยไอ้เหี้ยเพื่อนกูยังมีจิตสำนึกที่ save แค่นั้นเอง
ก็ไม่ต้องเปิดโต๊ะวาโลไอสัตว์แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เหี้ยพอกูมารู้เรื่องแล้วหืมกูแบบ
เออ
ฉุนเฉียวเลยพริกไทยเลย
เพราะว่ามันร้องเพลงแฟนเก่าหน้าคุณทำเหี้ยอะไรวะหน้าร้านหน้ากาก
อ๋อมึงก็ไม่รู้กันเหรอเนี่ย
ใช่กูอ่ะตอนไม่คือกูอ่ะสงกูอ่ะกูว่าแปลกใจเว้ย
ไม่รู้ ผมไม่ได้ผม
เออ
คือกูอะกูคือก็กูอ่ะ
มารู้ว่าเขาอะคบกันแต่ไม่รู้ว่าใครคบกันผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไง
เพราะกูเห็นมันพูดเชี่ยอะไรกับมันทำไมมันถึงร้องเพลงนี้ขึ้นมาวะกูก็เลยงงแบบแล้วมันก็หัวเราะจี้จี้จี้หัวเราะแบบหัวเราะเรื่อยๆอ่ะ
เออ
กูก็เลยงงเฮ้ยมันล้อใครวะ
นี่ไงคำตอบ
พี่คุณร้าน เอ๊ะ2 นาที ผมอีกสาม ของพี่3 โมง
เออ โอเคมึง thank you เพื่อน แล้วเรื่องนี้พวกเฉินรู้ยังเนี่ย
ไม่รู้หรอกมันไม่ได้รู้ละเอียดแบบนี้ไงมันไม่ได้รู้ละเอียดแบบตรงเนี้ยมันรู้แค่อาจจะแบบว่าแบบบับกันอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้รู้ว่ามันจี้เรื่องแบบนี้ใส่เรื่อง
เพราะกูแม่งมองไอ้เหี้ยกูเพิ่งพอมารู้จริงๆโอ้โหไอ้เหี้ยมันหนักเนี่ยเรื่องแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
เออ
แล้วน้องกูไอ้เหี้ยน้องกูแม่งเก่งว่ะสัตว์
เก่งดิ
เก่งเว้ย
บางคนสติแตกไปแล้วกูบอกให้
เก่งว่ะน้องกู เก่งจี้นะก่อไอ้เด็กเหี้ย สนุกปากกันใหญ่
ที่ไงที่ได้จี้ได้ที่ไง
เท่หรอไอ้เหี้ย
อย่าคิดมากคอนเซปต์แก๊ง
เด๋อ
เออคอนเซ็ปต์แกงเขาไง
ไม่สมควรไม่สมควรครับ